ตัวนี้เป็นกล้องของลูกค้านะครับ Asahi เพนเท็ก Spotmatic SP นะครับ รุ่นนี้จะผลิตราวๆปี สองพัน พศสองพันห้าร้อยเจ็ด นะครับ สภาพก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่บิวแล้ว เดี๋ยวผมจะมาเช็คระบบนะครับ รุ่นนี้เปิดฝาห้องฟิล์มอย่างนี้นะครับ ดึงขึ้น สักครู่นะครับ ตัวนี้เป็นม่านเดิมนะครับ ม่านก็มีตำหนิบ้างตามอายุไขนะครับ ในเรื่องของช่องมองนะครับทำความสะอาดให้ใหม่ ก็ได้ประมาณนี้นะครับสำหรับช่องมอง เดี๋ยวมาเช็คในส่วนของชัตเตอร์นะครับ รุ่นนี้จะมี speed ตั้งแต่ หนึ่งพัน จนมาถึง B นะครับ เช็คเบื้องต้นนะครับ ม่านเปิดปกตินะครับ เราจะมาดูแบบนี้ไม่ได้นะครับ เราต้องใส่เลนส์แล้วก็ไปลองฟิล์มดูนะครับ ถึงจะรู้ว่าม่านเต็มไม่เต็มนะครับผม แต่อาจจะสังเกตได้ใน speed ล่างๆนะครับ ประมาณ speed สิบห้า ลงมาว่าม่านมันเปิดเต็มหรือเปล่านะครับ คร่าวๆนะครับ ขึ้นก้านไม่สุด มีระบบตั้งเวลาถ่ายนะครับ นับฟิล์ม ไอ เอส โอ ปรับตรงนี้นะครับ ดึงขึ้น แล้วก็ปรับ ไอ เอส โอ สูงสุดใส่ได้ที่ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบ นะครับ ตอนนี้ไม่น่าจะมีขายแล้วมั้งฟิล์ม ยี่สิบ อันนี้จะเป็นเอาไว้บอกนะครับว่าใช้ฟิล์มสีหรือว่าพวก monochrome นะครับ แล้วก็ empty ก็คือว่างนะครับ ตัวนี้ไม่มีผลอะไรนะครับ เอาไว้แค่เตือนตัวเราเฉยๆว่าเราใช้ฟิล์มหรือว่าไม่มีฟิล์มอยู่นะครับ ล็อกฟิล์มได้ปกตินะครับ ปลดล็อกได้นะครับ ขึ้นฟิล์มล็อกนะครับ ปกตินะครับ น็อตครบนะครับ ตัวนี้ระบบก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับฐานนั้นเขาจะใช้เป็นฐานตัวนี้นะครับ ราคาจะอยู่ประมาณ สองร้อย กว่าบาทเกือบ สามร้อย นะครับ ถ้ารวมส่ง ลักษณะฐาน หาสักครู่นะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก้อนเล็กๆ หนึ่งจุดสามห้า นะครับ ผมยังไม่เห็นว่ามันจะแปลงได้นะครับ เพราะว่าเบ้าฐานค่อนข้างที่จะเล็กกว่าเพื่อนนะครับ ปกติจะใช้ แอล อาร์ สี่สี่ ได้ แต่ตัวนี้ไม่ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับรุ่นนี้